มาเด้อจ้าเด้อตำทะเลจ้ามื้อนี้ ญาติพี่น้องมาหา มาเด้อ เอาเพี้ยนมาที่นี่ตำบักตองเด้อเพี้ยน ตำอันนี้ถาดพระขาวหนึ่งจ้ะพี่น้อง ต่อไปก็สิตำบักตองซับบักตองไว้แล้ว มาแซ่บๆน้ำยายเด้อ แกงหน่อไม้ก็กำลังเดือด มาเด้อประเทศนี้เด้อบ้านนี้
พี่ดิบน้ำน้ำแม่น้ำเปล่าแม่อยู่บ้างแม่เปิดแล้วอยู่ในครัวไปมา
มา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 นำกันพี่น้อง
ขวดขาดให้แม่
พูดอ่ะ นี่เม้นแกงหน่อไม้ ตำมักต้องก็แล้วแล้วจ้ามามามาน้ำกัน
มื้อนี้นะ เอามาแล้วมา
ตำทะเลถาดใหญ่ๆ อันนี้ก้างปลาที่ยายเฮ็ดเด้อที่เฮ็ดให้เบิ่งคลิปที่แล้วจ้าเนี่ย ออกมาสิประมาณนี้
เฮ็ดจั่งใดผู้นั่งนำคุณเฮ็ดถึงทางที่บัดนี้
เนี่ย กรอบๆจ้ะกินได้เลยเนี่ย
<laughs> ตักใส่จานเอา
ได้เอาได้เอา ถึงอยู่
มาละ เอาจานให้ลูกให้เต้า
โอ้
เอา
มันก็ยับเขาตัว
เออเออยับเขา
เดี๋ยวมันก็ยับเผาเองดอก
เออต้อมเขาเอาโอ้
เรียบบันบาดเนาะ
อืมเขามาเด้อบ่มีเขยไม้ไผ่ไม้หรอกลูก
นี่ดอกนางกินเดี๋ยวมึงนี่คัตมาใส่หมด
ครับเขามาครับเขามาลูก ยับเขามาอย่าอาย เอา
เอาน้ำไป
ข้างห้องมันเนี่ย ยับ
อ้าวน้ำลูก
นี่
เอานี้นะนะสอยคอนี่
ป่านยายปุ๊บ่นี่
อืม
เป็นจั่งใด
เขาเข้า
เข่าเด้อเข่าเด้อ มามาผู้ใดได้หยังกิน ลุ่มมาลุ่มมาตุ่มน้ำกันจ้ะเมื่อนี้ วันพบญาติ
เอาเขาวะ
นี่จ้ะ กินแบบบ้านๆนี่แหละเนาะพี่น้อง
ถือใจคักแต่ว่า
เด้อมากินน้ำยายเด้อ ยังได้ยังกินแรงก็ได้ จะอ่อนแต่ต่ำอันนี้ละคุณ
น้ำมา
เมื่อยากสดเอาเด้อเนี่ย
น้ำนี้น่ากินนะ
ตักเอาเด้อลูกเอ้ยเนี่ยแกงหน่อไม้
นี่น้ำมัน ตลกเลย
อันนี้มันถาดใหญ่กว่าบ้านกว่าเมืองเพิ่นบอก
อืม อืมอยู่เด้อผัก
นี่จ้ะ
นมขาว
เนี่ย ที่ยายเฮ็ดมื้อนั้น ก้างปลาที่กินได้จ้ะ
บ่ตักแบ่งไป
อืมยังไงอยู่
เล็กน้อย แกงหน่อไม้นี่แหล้วบ่ถึง
ห่วยเนาะ
อืม
อืม
สองขวดเลย
เอาถ้วยมาตักเอาลูก
งับเขาก่อนบ่ถึง
เอาเขาเด้อ
อืม ไม่อยากอายเด้อ
<laughs>
บ่ถึงตอดรถเด้
เนาะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อจ้า ขอกินข้าวก่อนญาติมาหา
เอา ได้ยินเสียงอยู่
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ